อีกหนึ่งตัวละครที่สามารถใช้ไต่ rank ได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่น แล้วเล่นตำแหน่ง carry อยู่ก็ลองฝึกกันบ้างนะครับ ตัวมันมีประโยชน์ค่อนข้างมากสามารถ solo queue ได้ค่อนข้างง่าย หาจังหวะดีๆ บวกกับ spell stun ที่มีบอกเลยว่าโคตรโหด ในบางเกมถึงขั้นต้องโดนแบนเลยทีเดียว แต่ว่าหลังจากที่patch ดาบสายฟ้าโดน nerf ตัวไฮยาเตะก็ไม่ได้โกงเวอร์ขนาดนั้น จึงทำให้หลุดแบนออกมาให้เราเล่นได้ค่อนข้างบ่อย ถึงแม้จะไม่ได้โกงเท่าตอนที่มีดาบสายฟ้า แต่ว่าก็ยังเล่นได้ใน rank แบบชิวๆนะครับ เว็บขั้นเทพเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ด้วยระบบ auto มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลายเกม ไม่ว่าจะเป็น พับจี Free Fire Mobile Legends หรือแม้กระทั่ง ROV ก็ตาม ไม่ต้องทักหาแอดมินให้ยุ่งยาก แค่กดเลือกเกมที่จะเติม เลือกแพ็กเกจแล้วใส่ Open ไอ ดี รอแค่แป๊บเดียวคูปองก็เด้งเข้าละ แถมแพ็คเริ่มต้นของ ROV ไม่ถึง สิบ บาทด้วยซ้ำ อยากเติมเกมเข้า Google Search หาเว็บขั้นเทพได้เลย เกมนี้ผมกดมากับคนดู สอง คนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมย้ายเวลา stream มา stream ช่วง สอง ทุ่มแล้ว มันก็เลยทำให้คนดูแบบยังไม่รู้ว่าผมย้ายเวลา stream นะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครมาเล่นกับผมเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนตอนที่ stream ช่วงบ่ายๆ ป่าเราโดนเวทครับ ผมกับต้นไม้ก็พยายามมาช่วยกัน แต่ว่ามันช้าไปแล้วครับ แต่ว่าเราก็ยังดีที่ได้ flicker ของโอเมก้ามาในช่วงต้นเกมนะ อย่างที่ผมบอกครับโอเมก้าเขาไม่มี flicker แบบนี้เขาก็เล่นลำบาก ในช่วงจังหวะที่มังกร สอง นาทีเกิดนะ ทีมเราก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจเปิดมังกรกันทันที ต้นไม้พยายามเก็บ stack กับ creep อยู่นะครับ ผมกับเรียวมาก็พยายามตีมังกรอยู่ แต่ผมรู้สึกมุมที่ผมยืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเลือกที่จะถอยมาด้านหลังก่อน แล้วเป็นจังหวะที่ต้นไม้เข้าไปพอดีก็เลยทำให้ต้นไม้ค่อนข้างเจ็บ ผมก็เอาตัวเข้าไปบังแทนเลยโคตรเท่เรียวมากับไฮโน่เหมือนจะเล่นต่อนะ แล้วโดนโอเมก้า stun ส่วนผมก็ได้ค่อนข้างฟรีเลย skill หนึ่งชิวๆใช้ ulti ตามด้วย stun นะครับ แต่เสียดายทอนยิง stun สวนมาไม่งั้นสวยกว่านี้แน่นอน ก็เลยทำให้ผมได้มาแค่ kill เดียวนะครับ ส่วนเรียวมาก็ตามไปเก็บทอนมาได้ จริงๆ fight นี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ได้ทั้งมังกรได้ทั้งคนแถมเพื่อนเราก็ยังไปเล่นบนได้อีก ผมมาเคลียร์ wave กลางนะครับ เพราะว่า mage ตาย ทอนฝั่งข้ามก็มาเหมือนกันแต่ว่าผมเคลียร์ได้ก่อน ผมก็ได้โอกาสดักก่อน ผมทำทรงเดินลงไปเลนล่างครับแล้วหาพุ่มที่จะดักจากตรงนี้นะครับทอนต้องกลับมาเอา creep ล่างแน่นอน ซึ่งทางที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้แล้วก็ปลอดภัย ผมเห็นวง skill สองเขานะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าเลยเพราะว่าทอนไม่มี flicker จาก fight แรกแล้วก็ใช้ skill สองไปแล้ว พอทอนตายปุ๊บผมก็ตีป้อมต่อเลยครับ ได้ป้อมมาแบบชิวๆหลังจากนั้นก็ทำการสลับเลนครับ แล้วเหมือนต้นไม้จะไปตบมังก้ามาได้ครับ ผม skill หนึ่งตามไป แต่ว่าเขาใช้ flicker หนีออกไปนะ ผมก็ต้องถอยก่อน ฝั่งข้ามมีทอนคนเดียวนะครับ มากันไม่ไหวอยู่แล้ว ผมก็ได้ป้อมบนแบบชิวๆ หลังจากนั้นก็ทำการ invade buff แดงต่อเลยนะครับ ก็จะทำให้เราได้เปรียบค่อนข้างมาก ต้นไม้เปิดตาแล้วไป flicker ตบทอนออกมา ผมรอจังหวะที่ยีน่าใช้ skill หนึ่งเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ลำเข้าไปกด stun จังหวะนี้บอกเลยว่าโคตรสวยไฮโน่เก็บทอนไปได้ส่วนต้นไม้เก็บยีน่าไปได้นะครับ ผมได้แค่ assist มา แต่ว่าก็กลับมาตีป้อมกลางต่อให้เพื่อน เหมือนกลางแม่น้ำจะมีงานนัวนะครับ ต้นไม้ค้ำหน้าอยู่เพื่อนเราก็ตามเข้าไปช่วย ผมก็เลยเข้าไปช่วยบ้างปา skill หนึ่งตามด้วยตี รอจังหวะที่โอเมก้า skill หมดนะครับ หลังจากนั้นผมก็ลำตามไปเก็บมังก้ามาได้ หนึ่ง ตัว รูด skill หนึ่งใส่โอเมก้าไปแบบเต็มๆครับ แล้วไฮโนปาเก็บงานมาอีก เอนดอร์มุดเข้ามาในพุ่มแบบนี้ผมปา skill หนึ่งยัดครับ หลังจากนั้นก็ไล่ตีป้อม แต่เหมือนว่าจะมีคนจำเราได้นะครับ พิมพ์มาว่าชื่อคุ้นๆไฮโนก็ถามมาว่า stream เปล่าเดี๋ยวมาตอบว่าน่าจะคือจริงๆผมแอบตกใจอ่ะพิมพ์ไปด้วยเล่นไปด้วยได้ไงอ่ะเพื่อน หลังจากที่ผมเก็บโอเมก้ามาได้นะครับทีมเราก็เลือกที่จะขึ้นป้อมกลางต่อเลยนะครับ เพราะว่ามี creep รถถัง ผมก็ตีป้อมให้เพื่อนครับ ส่วนเพื่อนในทีมก็ไปคัดตัวหลังให้นะครับพอป้อมแตกแล้วผมก็จะเล่นต่อครับ ต้นไม้ก็พยายามฝืนเล่นให้ สุดท้ายเสีย shutdown ไปครับ แต่ว่าผมก็เก็บมาได้อีกหนึ่ง kill ส่วนชีก็ตามไปเก็บมังก้ามาได้ ฝั่งข้ามตายหมดเสียดายเราไม่มี creep นะครับ ก็เลยขึ้นไม่ได้ แล้วคือทุกคนดูดิเลียวมามันโคตรแรงอ่ะนั่นคือ fighter นะเว้ยโดนแทงทีเดียวเกือบร่วง แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งต้นไม้ก็ค้ำไว้ให้ครับ พอต้นไม้เห็นว่าทีมเราเริ่มเข้ามาซ้อนครับเขาตัดสินใจที่จะ flicker ตบสามแบบสวยๆแล้วฉีเข้าไปผลักต่อครับ ผมก็จ่าย damage อยู่ด้านหลังแบบสวยๆเลยช็อตนี้ ต่อ combo กันแบบเวอร์จัดลงไฮไลท์ TikTok มีแสนวิวให้ดูอ่ะช็อตนี้ แต่ว่าผมลงไม่น่าถึง <laughs> ยีน่าพยายามเข้ามากัน creep ล่างครับ แล้วฉี่เข้าไปผลักแบบสวยๆครับ ตัวสุดท้ายฝั่งข้ามก็ร่วงไปทำให้เราตีบ้านเขามาได้แบบชิลๆเลยครับ ได้ล่างเสร็จไม่พอครับมาเอาป้อมกลางต่อผมเคาะแบบยาวๆ แล้วเรียวมายังมีเวลาพิมพ์บอกว่าตีมตีมนะครับผมเพราะเขาน่าจะไปเปิดเช็คว่าผม stream อยู่เปล่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าผม stream ตอนไหนผม stream ช่วงสองทุ่มนะครับเป็นต้นไปก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะ stream ถึงตอนไหนนะครับก็แล้วแต่วันวันไหนชิลเราก็เล่นยาวๆครับวันไหนที่แพ้บ่อยแล้วก็ลงไวแค่นั้นแหละ อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับผม stream ช่วงสองทุ่มทางบ้านแดงแล้วก็บ้านดำนะครับผม